I was busy thinking.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับ วันนี้มาพูดเรื่อง เติมน้ำมันนะครับ เอสโซ่นะครับ ข่าวเอสโซ่เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมว่า เขาโดนบางจาก ซื้อไปแล้วนะครับ take ไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทยอยเปลี่ยนโลโก้นะครับ เปลี่ยนแบรนด์นะครับ ก็มันจะคล้ายๆตอนที่ อะไรอะ ตอนที่ บิ๊กซีซื้อโลตัสอะไรอย่างนั้นนะครับ ซื้อ ใช่ไหมเหมือนบิ๊กซีมันซื้อโลตัสหรืออะไรสักอย่างที่มันจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนโลโก้นะครับ ก็ ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วทีนี้นะครับไอ้บัตรสมาชิกนะครับ บัตรสะสมคะแนนของเอสโซ่ ทำยังไงนะครับ เพราะว่าเอสโซ่มันก็มีบัตรแล้วก็บางจากเขาก็มีบัตรนะครับ ซึ่ง ถ้าจะใช้2บัตรในปั๊มเดียวมันเป็นไปได้ยากนะครับ เขาน่าจะต้อง เอาแค่ใบเดียวก็คือบางจาก เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นบางจากแล้วนะครับ ทีนี้ ก็มีคำถามนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ด้วยนะ ผมก็ใช้บัตร ผมก็เติมบางเอสโซ่ด้วยบางจากด้วย แต่ผมก็มีบัตรทั้ง2แบรนด์นะครับ ซึ่ง ถ้าการเติมน้ำมันของผมคือผมใกล้อันไหน ผมก็จะเติมมันนั้นตอนมันใกล้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอสโซ่บางจาก นะครับ หรือว่าจะเป็นปตท.อะไรที่มันใกล้ ผมก็เติมไว้ก่อนนะครับ ผมมีบัตร เกือบทุกใบนะครับ แล้วทีเนี้ยก็มีคำถาม เพื่อนๆเขาถามไปแล้วก็ทางสนุกเขาก็ทำคลิปมาพอดี ผมก็ อันนี้ต้องบอกต่อนะครับ ข้อมูลจาก สนุกนะครับ สนุกก็ไปเอาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เขาบอกว่า นี่เลย เพจ Facebook นะครับ EXO Mobile นะครับ Thailand แจ้งลูกค้านะครับ ผู้ที่ ถือบัตร Esso Smile นะครับ ยังสามารถสะสมคะแนนและ แลก คะแนนในบัตรได้ต่อเนื่องอีก 1 ปีหลังจากการซื้อขายหุ้นเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ใช้ต่อได้นะครับ สรุป ใช้ต่อได้อีก 1 ปีนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวอ่านต่อ บางจากเขาเทคนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นของ ข้อมูลจาก เอสโซเองนั่นแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สัดส่วน 65.99 คิดเป็น มูลค่าหุ้นอยู่ที่ 55,000 ล้านบาทนะครับ ทำให้บางจากกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อสถานีบริการน้ำมันจากเอสโซเป็นบางจาก ทั่วประเทศกว่า 820 แห่ง โอ้โห นี่มีคนเขาห่วงเรื่องคะแนนนะครับ ทำไงกับคะแนนเขาบอกว่า ใช้แต้มได้ต่ออีก 1 ปีนะครับ หากมีข้อสงสัยติดต่อ บริการลูกค้า Esso Smile ที่ 19999 ในเวลาทำการ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับจันทร์ถึงเสาร์ยกเว้นอาทิตย์และวันหยุดนะครับตะเลิก นะครับโอเคใช้ได้อีก 1 ปีซึ่ง ของ Esso เนี่ย900 แถม 800 หรือ 900 วะ แถมน้ำนะครับแล้วก็500 แต้มนะครับ ก็จะได้เป็นเครดิต ส่วนลด 100 บาทจะเหมือนกับบางจากนะครับ ถ้าสะสมไปเรื่อยๆครบ500ก็ เวลาจะใช้ก็บอกเขาว่าเนี่ยตรวจให้หน่อยว่าบัตรผมมี500แต้มถึงหรือยังอ่ะถ้าถึงแล้วก็บอกเขาว่าขอใช้วันนี้นะครับใช้สิทธิ์วันนี้ ก็ถ้าสมมุติเติม500เราก็จ่ายแค่400บาทนะครับจบโอเคแล้วนี่เป็นข้อมูลนะครับ ทีนี้ มาเรื่องของบัตรเครดิตเติมน้ำมัน Esso กันหน่อยมาดูโปรของTTB นะครับ TTB เนี่ยเขาก็มีโปรนะครับเกี่ยวกับ Esso นะครับก็คือ รับเงินคืนนะครับ สูงสุด 8% นะครับ 8% เลยนะ เมื่อเติมน้ำมันนะครับนี่700 บาทนะครับต่อ sales slip ที่ Esso ทุกสาขานะครับรับเงินคืนสูงสุด 8% ซึ่ง 8% จะต้องเป็นบัตร2ใบนี้นะครับ2ใบนี้นะครับ ถ้าเป็นใบอื่นก็4ใบนี้ก็จะเป็น 3% นะฮะเพื่อนๆมีใบไหนก็ เลือกได้เลยนะครับนี่ ก็จะมีแต่ว่าไอตัว2ตัวเนี้ยนะครับ จำกัดนะครับ2ครั้งต่อเดือนนะครับ2ครั้งต่อเดือนนะครับ ก็จะได้คืนประมาณ112 บาทส่วนไอ้นี้4ใบนี้ก็จะได้2ครั้งต่อเดือนก็จะตก42 บาทนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนก็แอป TTB นะครับ TTB Touch ใครมีอยู่ก็ กดเข้าไปนะครับมันเป็นของบัตร TTB เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็ ไปที่พวกโปรโมชั่นนะครับ search ว่าเติมน้ำมันก็ได้ครับก็จะเจอ ข้อมูลตรงนี้ก็กด เปิดได้เลยนะครับเปิดลงทะเบียนนะครับหรือว่าจะส่ง SMS มาที่ พิมพ์ E2 นะครับแล้วก็หมายเลขบัตรเครดิต12หลักสุดท้ายส่งมาที่ 4806026 นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของเขานะครับ มันดีตรงนี้ครับดีตรงที่ว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเคสของผมก็คือ ผมเติมครั้งละ 1,000 บาทเพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้าสิทธิ์ในการ เอาเงินคืน 8% ตรงนี้นะครับ ที่จริงมันแค่700ก็ได้แต่ว่าทำไมเอา 1,000 เพราะว่าพอเติม 1,000 ปุ๊บถ้าเป็นบัตรของ TTB นะครับเขาก็จะให้เราผ่อน 0% 3 เดือนได้นะครับ แต่ว่ายอดมันต้อง 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ผมเติม 1,000 นะครับ ผมไปทำเรื่อง 0% 3 เดือนก็จะตกประมาณ 333 บาทนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ไม่ต้องจ่ายทีเดียวพันก็จ่ายแค่ 333 บาทนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งเติมสัก 3,000 นะครับ ก็ประมาณ 3 4 6 ประมาณ 900 นะครับ ก็จ่ายเดือนละ 900 ไม่ต้องจ่ายเดือนละ 3,000 อ่ะ อันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าอยากได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆก็กดนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านข้อมูลได้นะครับ นี่ 10 บาท 1 คะแนน อันนี้เป็นบัตรโซฟานะครับ แลกคะแนนสูงสุดนี่ cashback 12% นะครับ ฟรีประกันอุบัติเหตุ 6 ล้านบาทนะครับ ผ่อน 0% 3 เดือนอย่างที่บอกนะครับ ขั้นต่ำ 1,000 บาท ต้อง 1,000 บาทเท่านั้นนะ ขั้นต่ำต่อครั้งนะครับ มันรวมกันไม่ได้นะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมและเข้ารายปีด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ โปรโมชั่นนะครับ รับเงินคืน 1,000 บาทนะครับ ตรงพวกนี้เพื่อนๆสามารถอ่านได้เพิ่มเติมนะครับ เขาทำเว็บไซต์ใหม่นะครับ อ่านง่ายกว่าเดิมนะครับ นี่คุณสมบัติเอกสารนะครับ นู่นนี่นั่นคำถามที่พบบ่อย แล้วก็ ตัวสมัครอยู่ไหนนะครับ ไม่ต้องงงนะ อยู่ตรงนี้นะครับ เขาเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ใหม่ ใครที่เข้ามาดูแล้วเจอคลิปเก่าผมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันครับ เพิ่งปรับใหม่ ก็กดตรงนี้ครับ สมัครบัตรเครดิต นะครับ มันก็จะเด้งให้เราสมัครนะครับ แต่ว่าอันนี้กดไม่ไปซะแล้วนะ ขอ refresh ก่อนนะครับ คุกกี้อ่ะ ไม่รับได้ไหม รับไว้ก็ได้ครับ เพราะว่า มันจะได้จำเรื่องนะ ถ้าเรายังไม่สมัครเลยนะครับ นี่ ก็กรอกนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์มือถือนะครับ แล้วก็ประเภทพนักงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ บัญชีธนาคารนะครับ รายได้ครับ รับทางไหนก็บอกเขาไป รายได้ที่เท่ากันทุกเดือนนะประมาณ น่าจะอันเก่ามัน 15,000 ก็น่าจะได้นะครับ ต่อเดือนนะครับ โบนัสอะไรมีก็ว่าไป แล้วก็กดสมัครนะครับ เรื่องก็จะถูกไปส่งไปที่ เจ้าหน้าที่ก็จะรับเรื่องแล้วก็ติดต่อกลับมา ทีนี้ก็จะมีการสอบถามถึงรายละเอียดว่าจะต้องทำยังไงก็คุยกันให้เคลียร์เลยนะครับ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ แค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็ ลิงก์นะครับ ผมก็จะ แปะไว้ให้นะครับ จะแปะไว้ให้ตาม คลิป YouTube ของผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า
Padam.
คลิปนี้นะครับ สมมติเป็นคลิปนี้ก็เพื่อนๆก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่ครับด้านล่างก็จะมีพวกลิงก์ต่างๆนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับ มีสมัครบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่งฟรีส่วนลด Shopee Lazada นะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆอยาก support กันก็กดสั่งซื้อหรือว่าเก็บคูปองได้เลยนะจ๊ะ มีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ปุ่ม Super Thanks นะครับ จัดไปอยาก support กันก็จัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ผมไม่ได้ตกหล่นอะไรเนาะจบครับ ไป สมัครกันสมัครกัน บ๊ายบายครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ